Uqduq teu ma ค่ะ yawqghaq navluf นะคะ มาค่ะ มากินข้าวด้วยกันนะคะ วันนี้มีชีโฮกับอาแบเถอนะคะ แล้วก็มีโบอูนะคะ โบอูย่างนะคะ ข้าววันนี้เราเป็นข้าวเจ้านะคะ พอดีข้าวเหนียวหมด แล้วก็มีสลัดมาแกล้มนะคะ นี่นะ สลัดเนาะ มาค่ะ ใครยังไม่ทันได้กินข้าว กินข้าวรอบดึกด้วยกันนะ นี่นะ ตำแตง มีทั้งแตงแล้วก็ถั่วตำไปด้วยกันเลย ตอนแรกกะว่าจะแค่ตำแตง แต่ว่าดูแล้วแตงมีแค่สองลูก มันไม่น่าจะพอนะคะ ก็เลยเอาถั่วใส่ไปอีกสักสามสี่ฝัก มันก็เลยกลายเป็นตำแตงถั่วนะคะ หรือตำถั่วแตงก็ได้ <laughs> แล้วแต่ นี่คือไส้นะคะ ไส้อ่อน ไหม ไส้อ่อนหรือไส้เล็ก ไส้เล็ก ขออนุญาตใช้มือกับใช้ช้อนนะคะ วันนี้จะใช้ทั้งมือทั้งช้อนเลย เริ่มคำแรกก่อน นี่นะคะ ได้ ตามที่ใส่ถั่วไปตั้งสองลูก เอ้ย ไม่ใช่ใส่ถั่ว ใส่มะนาวไปตั้งสองลูกนะคะ วันหยุด มาค่ะ กินข้าวด้วยกัน เมื่อวานนัดไว้ว่าประมาณ 3 ทุ่มถึง 4 ทุ่ม ไม่เกินเราๆ นี้ใช่ไหม เลยมา 9 นาทีนะคะ น่าขออภัยด้วย วันนี้ไม่มีมะเขือเทศใส่ลงไปอ่ะ เห็นไหม อันนี้ข้างล่างอันนี้ถั่ว แตง สวัสดีค่ะ มากินข้าวด้วยกันนะคะ แล้วไส้ด้วย ขอบคุณเริ่มแรกนะคะ วันนี้จะนั่งกินข้าวแบบชิวๆ ยาวๆ เลยนะคะ คุณอะไรนะ บ่าวนคร Channel สวัสดีครับ สวัสดีค่ะ กินข้าวกันค่ะ รอบที่แล้วทอดใช่ไหม ว่าจะย่างอยู่แต่ไม่ได้ย่าง ทอดเอา รอบนี้ย่างมา พอดีมาก เกือบไหม้อะ สวัสดีทั้งห้าท่านนะคะ มากินข้าวด้วยกันค่ะ สวัสดีลุงดาว Channel นะคะ ไม่ใช่ ลุงดาว FC พี่ชัยวิชิต คือน่ากินแท้ มากินด้วยกันค่ะ นั่งกินคนเดียวก็ นะ เดี๋ยวไส้บางแตงหมดเลย เอาจานออกมาก่อนเดี๋ยวตักกินไม่ได้ อันนั้นไส้มาวางอย่างนี้โอเค ร้อนคอจัง นี่ไง มีผ้าอยู่ เอาผ้ามาวางเปลือกมะนาวใส่มะนาวไปตั้งสองมีแต่มะนาวตักไปจะแต่มะนาวนะคะ ว้าว เปรี้ยวสะใจมาก สวัสดีทุกๆคนเลยนะคะที่เข้ามากินข้าวด้วยกันนะคะ บ่าวนครกับลุงดาวได้กินข้าวหรือยังคะ ถ้ายังก็มากินข้าวด้วยกันนะคะ อร่อยมาก ถั่วกับแตงตามไปใส่ด้วยกัน ถั่วเป็นถั่วลายด้วยซ้ำนะ ไปเจอมาพอดี เพราะว่าเมื่อเช้าไปตลาดมาได้ มัดละ30ก็มัดหนึ่งประมาณ1กำมือประมาณนี้ แสบเปิดมะนาว กินแล้วครับ เนาะขยับใครเป็นเกย์ เป็นเกย์ซะแล้ว ดิดเหรอ LT LT บัวผันพาแซ่บสวัสดีค่ะ กินข้าวกันค่ะ มากินก่อนจะนั่งกินข้าวแล้วเหงื่อไหลแบบโซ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  สุนจีขอบคุณนะคะ ผมไม่กินตำถั่วแตงนะคะ กับไส้ย่าง แล้วก็ผักสลัด เหนียวใช้ได้ ไปตลาดเมื่อเช้าได้หัวปีมาหัวหนึ่ง กลับมาเจอแล้วปันยัง เพื่อนเราปันยังมาส่งบอกว่า จริงๆน้องก็หิ้วผักมาตั้งเยอะนะแต่แกสังเกตเห็นแค่หัวปีอะว่า ตัวก้านหัวปีมันยังอยู่ใช่ไหมแล้วก็ทำอ่ะอันนี้อะไรเหรอ เราก็เลยเอาออกมาให้แกดูแล้วก็ถามว่าจะต้องทำกินยังไงอย่างเงี้ยน้องก็เลยบอกไม่รู้เราไม่รู้ว่าเราบอกผู้เจ้าเจียงน้องก็เลยบอกว่าอิชิตันโต๊ะเคยอี ข้าวแซ่บจ้า มันก็เลยบอกไปอย่างนี้นะคะ แต่กำลังคิดว่าจะไปทำเมนูอะไรดีหัวปีหัวหนึ่ง ทุกคนว่าเอาไปทำเมนูอะไรดีหัวปี แต่ถ้าถามน้องน้องมีเมนูที่คิดไว้แล้วนะ จะเอาไปแบบ มือน้ำหกจะเอาไปแกงใส่ อันนี้ กระดูก หมู น้ำหกเฉยเลย ตอนนั้นเราก็กัดกินได้ง่ายอยู่อ่ะ เริ่มเย็นละเริ่มยากละ ร้อนข้าวร้อน <coughs> ลมปิดรู น้ำมากคือ มีแขกไม่ได้รับเชิญมานะคะ ขอบคุณน้ำสำหรับ น้ำสองแก้วนะคะขอบคุณมากๆค่ะ น้ำเดี๋ยวเอาไว้น้องกินข้าวเสร็จก่อนนะคะ น้ำถ้าน้องกินตอนเนี้ย น้องจะกินต่อไม่ได้ รสชาติอาหารมันจะเปลี่ยน ไม่ใช่ปลาไหลค่ะแต่เป็นไส้นะคะ ไส้เล็ก ไส้อ่อน มันเต็มเลยคำนี้ สุดยอด แต่ข้าวหมดก่อน <laughs> จะหมดแล้วนะคะ ใครยังไม่ทันได้กินข้าวรีบหน่อยนะคะ แซ่บบ่ A03 แซ่บค่ะ แซ่บมากๆ เอ้า มันก็เป็นแนวนี้ กินข้าวได้เละมาก ไม่มีความเรียบร้อยเลย กินแบบเละๆอย่างนี้เลยอร่อย แค่เป็นตะเกียบ หมดแล้ว หมดแล้วนะคะวันนี้ ผักก็หมดนะนี่ แต่เผ็ดมาก เผ็ดคำสุดท้ายเมื่อกี้ที่ซดน้ำนี่แหละ มือมันมาก ค่ะขอบคุณนะคะขอบคุณทุกคนเลยนะคะที่เข้ามากินข้าวด้วยกันเนาะแต่ขอกินน้ำก่อนนะตอนนี้ไม่ไหว ค่ะหมดแล้วค่ะไปก่อนนะคะวันนี้ขอบคุณค่ะฝันดีทุกคนนะคะ บ๊ายบาย แล้วเจอกันใหม่พรุ่งนี้นะคะ